ต่อไปเป็นการสาธิตการดำเนินกลยุทธ์ของทหารม้าทั้งสามประเภทครับ เมื่อหมวดทหารม้าลาดตระเวนตรวจพบข้าศึก จะเปิดฉากการยิงเพื่อบีบให้ข้าศึกเปิดเผยที่ตั้ง จากนั้นรายงานให้ผู้บังคับกองพันทหารม้าเฉพาะกิจทราบ และใช้ความคล่องแคล่วและรวดเร็วของตนเองหลบฉากออกจากพื้นที่การรบ เพื่อเปิดพื้นที่สนามรบให้ทหารม้ารถถังเข้าดำเนินกลยุทธ์ จากนั้นหมวดทหารม้ารถถังจะเข้าดำเนินกลยุทธ์ โดยใช้ความรวดเร็ว อำนาจการทำลายล้างที่เฉียบขาดรุนแรงเข้าทำลายรถถังข้าศึก
ในการปฏิบัตินั้นทหารม้าจะสร้างความตื่นตระหนกในสนามรบ ความรวดเร็วรุนแรงและความห้าวหาญ มีอำนาจแม้เพียงเสียงเครื่องยนต์ก็ข่มขวัญได้แล้ว
กองร้อยชุดรบเคลื่อนที่เข้าสู่ที่หมายหนึ่งและรวบรวมอำนาจการยิงไปยังที่หมายหนึ่งเพื่อสร้างความสูญเสียให้มากที่สุดกับฝ่ายตรงข้ามหลังจากนั้น
เมื่อข้าศึกย่อยยับลงด้วยอำนาจการยิงที่เฉียบขาดและรุนแรงของทหารม้ารถถังแล้ว
หมวดรถถังเลื่อนฉากการยิงและให้หมวดทหารม้าบรรทุกยานเกราะเข้าตีผ่านหมวดรถถัง
ทหารม้ารถถังจะเลื่อนฉากการยิง เพื่อเปิดโอกาสให้ทหารม้าบรรทุกยานเกราะเข้าตรวจค้นจับเชลย
เพื่อทำการกวาดล้างยึดครองที่หมายต่อไป
ยึดที่หมาย และรักษาพื้นที่เพื่อส่งมอบให้กับทหารราบต่อไป
การปฏิบัติของหมวดทหารม้าบรรทุกยานเกราะจะแบ่งการปฏิบัติออกเป็นสองส่วนคือส่วนยานรบและส่วนดำเนินกลยุทธ์โดยส่วนดำเนินกลยุทธ์จะทำการลงรบเดินดินเข้าประชิดข้าศึกกวาดล้างจับข้าศึกเป็นเชลยโดยส่วนยานรบจะทำการยิงคุ้มครองให้กับส่วนดำเนินกลยุทธ์